โอเค สวัสดีครับ เช็คสินค้าก่อนส่งคุณอัมพรนะครับ คุณอัมพรได้รับสินค้าไปแล้วแนะนำเบื้องต้นชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับ จะมีสายชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ สายชาร์จหนึ่งชุด คู่มือใบพัดสำรองนะครับ อันนี้เป็นไขไขควงนะครับ แล้วก็ใบพัดหลักนะครับ จากนั้นนะครับ วิธีการก็คือใส่แบตเตอรี่เปิดรีโมทแล้ววางไว้กับพื้นลักษณะนี้นะครับ อ่าลองเลย อ่าก่อนอื่น calibrate ก่อน calibrate แบบนี้นะครับ วิธี calibrate gyro เฉียงนะครับ อ่ะพร้อมสตาร์ท อ่าเห็นไหมครับนี่ เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ ซ้ายขวาทำงานนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ โอเคนะ เดินหน้าไปเลยนะครับ อ่าโอเค ผมไม่ตีลังกาไม่ได้นะครับ ด้วยสถานที่ที่ผมเล่นมันแคบไปนิดนึงนะครับ เอาลง โอเค จะส่งให้วันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ